เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกทำอะไรไม่ได้ ก็ทำกับข้าวเหมือนเดิมแล้วกันค่ะ วันนี้เสนอไก่รวนปลาร้าค่ะ ไก่รวนปลาร้าของเรานะคะ วัตถุดิบค่ะ สำคัญเลย ถ้าไม่มีก็จะไม่เป็นไก่รวนปลาร้าค่ะ เนื้อไก่ค่ะ ถ้าเป็นไก่ไทยจะดีมากเลยนะคะ แต่อันนี้คืออากาศแบบนี้คงไปหาวัตถุดิบไก่ไทยไม่ได้นะคะ นี่ค่ะพริกขี้หนูทุบใบมะกรูดฉีกเหมือนเดิมนะคะ ตะไคร้ทุบข่าทุบหอมทุบค่ะ กระชายซอยค่ะ ซอยใหญ่หน่อยนะคะจะได้กินเป็นชิ้นเป็นอันค่ะแล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ ทำให้หอม แล้วก็ หัวกะทิค่ะ ที่สำคัญถ้าไม่มีก็จะไม่เป็นไก่รวนปลาร้าก็คือน้ำปลาร้าค่ะ อันนี้ หางกะทินะคะหางกะทิเราใส่ลงไปในกระทะแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยค่ะเอาละค่ะปิดไฟก่อนนะคะหางกะทินะคะตั้งหางกะทิพอเดือดค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ นะคะ ให้น้ำไอหางกะทิเดือดหน่อยนะคะไม่งั้นไก่จะคาวค่ะ โอเคค่ะ นี่เป็นเกลือพริกไทยนะคะเกลือกับพริกไทยค่ะ ใส่ไว้พอประมาณก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราชิมรสแล้วเราค่อยเติมทีหลังค่ะ ถ้าเป็นไก่ ธรรมดาแบบนี้เราก็ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะแต่ถ้าเป็นไก่ไทยบอกเลยเคี่ยวตอนขั้นตอนนี้เคี่ยวครึ่งชั่วโมงก่อนเลยค่ะ อันนี้ก็แค่ ไม่เกิน10 นาทีค่ะพอไก่สุกก็ เริ่มขั้นตอนได้เลยค่ะ ไก่เริ่มสุกเริ่มขาวเนี่ยค่ะ นะคะของง่ายๆค่ะทำไว้ที่บ้านมีวัตถุดิบไว้เนี่ยเห็นไหมคะฝนตกทำอะไรไม่ได้เราก็ทำเนี่ยค่ะอะไรมีก็ทำแต่ตอนนี้เสบียงเราใกล้หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะทีนี้เราก็จะใส่เครื่องแล้วนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ก็คือเครื่องหอมทั้งหลายแหล่นะคะ เครื่องหอมทั้งหลายแหล่ค่ะก็มีใบมะกรูดฉีกค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะหอมทุบค่ะ หอมทุบค่ะแล้วก็ข่าทุบค่ะ ทุบนะคะ ตะไคร้ค่ะตะไคร้ก็ทุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะนี่ค่ะ ใส่เครื่องหอมลงไปก่อนค่ะ อย่างอื่นใส่ทีหลัง เราขาดอยู่อย่างหนึ่งนะคะลูกพริกไทยค่ะเพราะอากาศแบบนี้เราคงไม่ออกไปซื้อลูกพริกไทยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สักพักหนึ่งค่ะให้มันหอม น้ำปลาร้านี่คือตามใจชอบนะคะ ใครชอบมากชอบน้อยใครชอบกินมากกินน้อยอันนี้น้ำปลาร้าเราต้มแล้วกรองไว้เลยนะคะที่บ้านจะต้มแล้วกรองใส่ขวดโหลไว้เลยเข้าตู้เย็นไว้เลยเราจะไม่มาทำ มาต้มทุกวันทุกวันหรอกค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะไก่สุกแล้วราดน้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเริ่มได้กลิ่นปลาร้าแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซอส นิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะซอสเราใช้แบบ low sodium นะคะอย่างดีค่ะ นี่ low sodium ค่ะออกมาใหม่ ค่ะเป็นซีอิ๊วซอสอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ออกมาใหม่หลายตัวเลยค่ะเป็น low sodium ที่เป็นเกลือน้อยอะค่ะ ใส่ไปค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ถ้าเราจะให้เพิ่มสีสันนิดหน่อยนะคะ เพิ่มสีสันนิดหน่อยเราก็หยอดซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ นิดเดียวหยดสองหยด เพิ่มสีให้ไก่ค่ะ ค่ะเห็นไหม สีก็จะใช้ได้แล้วค่ะ หอมแล้ว ต่อไปก็ตัวสำคัญเลยค่ะ หัวกะทิค่ะ หัวกะทิจริงๆนะคะอันนี้หัวกะทิสดค่ะไม่ได้หัวกะทิกล่อง นี่ค่ะ เราแช่ตู้เย็นไว้ นี่ค่ะหัวกะทิ ของเรา ทีนี้ก็รอมันเดือดนะคะ รอมันเดือดค่ะ สวยแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะหอมด้วย สีสันสวยงามค่ะต่อไป ก็เป็นอุปกรณ์แล้วค่ะกระชายค่ะ อย่าลืมนะคะถ้ามีลูกพริกไทยใส่ลูกพริกไทยลงไปด้วยค่ะกระชายก็หมดแค่นี้พอดีค่ะได้แค่นี้ค่ะความจริงต้องมากกว่านี้นะคะ ได้แค่นี้เองค่ะ กระชายค่ะ ต่อไปก็เป็นพริกขี้หนูค่ะ ใส่ลงไป พริกขี้หนูก็เหมือนกันค่ะใส่ตามชอบนะคะ แต่เขาจะไม่เผ็ดมากนะคะไก่รวนปลาร้าเผ็ดกลางๆค่ะ ทุบๆเอาก็พอค่ะ จะได้เลือกทานได้เพราะเพแอไม่ทานเผ็ดอยู่แล้วค่ะแม่เพแอบ้านเพแอก็ไม่ทานเผ็ดค่ะ ก็จะทำแค่พอกลางๆเดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ พอดีเลยค่ะ อะไรจะปานนั้น พอดีเลยค่ะ มันเค็มพอดีค่ะ เค็มนิดหน่อยนะคะอันนี้มัน แต่จะใส่หวานนะคะหวานกับปลาร้าเนี่ยไม่ค่อยถูกกันค่ะ เดี๋ยวมันจะออกคาวค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วเราก็โรยเลยค่ะ นี่ผักชีใบเลื่อยค่ะเยอะๆหอมค่ะ นี่ค่ะ ปิดเตาเลยนะคะเดี๋ยวผักชีจะสลด ปิดเตาเลยค่ะ